อ่ะเริ่มแล้วพูดด้วยนะไปแล้ว
พูดด้วยนะสัมภาษณ์ด้วยนะ
หน้า
สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับน้องเอ๋วันนี้มา sizlzer นะคะ อุ๊ยรู้สึกเราเจอดาราคนหนึ่งค่ะ ลูกปัดจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า
อุ้ยหนูมาภูเก็ตได้ไงจ๊ะเนี่ย
พอดีว่ามาเพราะว่าไม่ได้คิดอะไรนะคะ อยากมาก็เดินมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถามจริงอันนี้ทานอะไรคะ
เบคอนค่ะแน่นมาก
เบคอน
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวให้น้องลูกปัดตักอาหารก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปเมาส์มอยกันที่โต๊ะต่อนะคะ
ที่โต๊ะค่ะ รักพี่เอนะคะ
ค่ะ วันนี้รวมดารามากเลยฉันดูเป็นขี้ข้ามากเลยวันนี้เธอเคลียร์ให้ฟังซิกับเธอเยอะเยอะ
แนะนำอาหารหน่อยพี่
นี่สเต็กปลากุเลา นะฮะ
มาจากไหนครับปลากูเราจากไหน
ระยอง chicken สเต็กปลากุเลาจากระยอง
จริงเหรอน้ำลึกไหม
แล้วมึงเคลียร์ มันจะไม่กูอิ่มได้ไงชิ้นน่ะ เท่านิ้วหัวแม่โป้3 ชิ้นคืออิ่มนะเนี่ย เคลียร์น้ำจิ้ม2 อันก็คืออิ่มแล้วฉลาดไหมล่ะให้ไปกินสลัดบาร์แล้วนั่งรออีก40 นาทีก็เธอก็อิ่มก็เหลือ นะเธอ วันนี้รวม
ว่าไงคะคุณเหลียง อ่ะต่อ
นี่คุยดังไม่ได้ใน sizlzer วันนี้
ทำไมอ่ะ
ไม่ก็คุยแบบ
อ๋อ
เบาๆไม่มีหยาบโลน
วันนี้รู้สึกรวมคนสวยทุกคนคงจะเห็นหน้าสดเอวันนี้ใช่ไหมล่ะ
นะคะอ่ะนะคะไล่มาเลยนะคะ เจี๊ยบสมิธนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะพี่โต้วันนี้
สวัสดีค่ะ
มีแขกรับเชิญมาแดนไกลนะคะ เปิด
พี่โต้งคะเดี๋ยวจะส่งไปซื้ออันนี้นะคะ น้ำมันมวยอ่ะ รู้สึกว่านิ้วเราจะเคล็ดค่ะ
โอเคที่นิวค่ะ
สังเกตแหวนก่อน
อ่ะน้องบิวนะคะ
แหวนใหญ่กว่าหูอ่ะ
อ่ะตายแล้วนี่ดาวเด่นไซมอนนะคะเนี่ย คุณหนุ่ม say hello หน่อยค่ะ ชื่ออะไรชื่อจริงชื่ออะไร คุณหนุ่มชื่ออะไร
ยุทธนา
ฮะ
ยุทธนาโอมอีโอม ชื่อนี่อ่านมานี่ ชื่อจริงชื่ออูมามิชื่อเล่นชื่ออีอูมดูหน้าสิ โบท็อกยังไม่ลงเลย2 ขวดอะ
เราจำกัดเนื้อความนิดนึงเพราะเราอยู่ sizlzer
ก็ดูคิ้วสิตกใจฉันไม่ใช่ผีนะมาตกใจฉันดูคิ้วสิ
วันนี้ได้รับเกียรติพี่ฟ้าด้วยนะคะเขามาทานอาหารร่วมกัน <laughs> วันนี้ตลกไม่มากเพราะว่าอยู่ใน sizlzer ตลกมากไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวชาวบ้านจะแตกตื่น วันนี้เป็นคลิปสวยงามนิดนึง <laughs> จะมีคำว่าหีควายเอาเอ๋ใส่ออกมาไม่ได้นะคะ
นี่กระเทยกินดูปอบลง เกลี้ยง
ใช่
ร้านข้าวมันดังได้ร้านข้าวประจำเลยเจ๊
คือ ร้านข้าวก็จะเพราะว่าเป็นร้านข้าวประจำมันจะเฮได้ไงแต่นี่ sizlzer ต้องให้เกียรติเขานิดนึง
แต่นี่ Sizzler คนเยอะรอคิวครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้
จริงเหรอขนมปัง
เขาถามกี่คนมา6 คนแล้วดูสิกี่คน6 คนอะ
ขนมปังกระเทียมยังไม่ได้นะเอ๋
มาแบบไม่ได้นัดหมายนะ
พี่วิวขอโคกหอมโคกหอม
ค่ะว่าไงแม่
หอม
อ๋อกำลังกิน Sizzler อยู่แม่กำลังกินข้าวอยู่ค่ะว่าไงคะแม่
โคกเหรอ
รวมพลคนสวยด้วยแม่
อ่ะ รวมพลคนสวยนะคะ
ซันเล็บค่ะ
เซเลบค่ะ ทำงานที่ไหนคะเนี่ย นี่ปรับกล้องให้แล้วโซเชียลก็ปรับกล้องได้
ขอเป็นขาวดำนะ
ฮะ
ขอเป็นขาวดำ
สีชาเลยอันเนี้ย จริง
ไม่มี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 เกิดขึ้นเลยทุกอย่างเงียบ
ไม่บอกว่ามากันเยอะจะได้ตบรองพื้นจากบ้านเลย ตายนี่เตรียมขึ้นโชว์ต่อเลยเหรอเตรียมขึ้นโชว์ต่อเลยปรับกล้องจริงนะเนี่ย
น้องโจ้เลยนะวันนี้มาเจอน้องโจ้เลยนะ
28 28 28 27 26 25 24
ดูหน้าเอ๋ใส่เวลารับโทรศัพท์ไม่รู้ใครโทรมาผัวมาขอเงินป่ะไม่รู้ ผัวมาขอเงินเหรอ
ผัวโทรขอตังค์
ผัวโทรมาขอตังค์ประจำ
นึกว่าผมมี
สัญญาณไม่ดีบ้างดีบ้าง
ค่ะ พี่ปิ๊ก พี่ปิ๊ก
ค่ะ
มี
แบลแบล วันนี้อุ๋ยเธอมาหน้าสดนะจ๊ะอุ๋ยอ่ะ หน้าสดก็ได้นะ จริงอ่ะหน้าสดอุ๋ยได้นะหน้าสด
อ่ะดูกิฟต์นะ
กิฟค่ะวันนี้ติดกิฟมา
เหมือนเด็กมัธยมค่ะทักไป
จริงปะถ้าไม่รู้อายุเท่าไหร่คะไทยก่อน
อ่า
40
วะ
ไม่มีไม่มี
ดอกแรงมาก
เท่าไหร่นะ
40
ไม่มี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 
อ่ะ 27ค่ะ
จบการศึกษาจากอะไรลืม
เป็นอันนี้อ่ะ
จบการศึกษาจากอะไร
มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต
จริงเหรอ นะ บ๊ายบายก่อนจบแค่นี้ละ
ไม่มีไม่มีแม่ไม่เงียบกริบเลย
โชว์ครับเป็นอะไร
วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากไม่กินกับคนสวยอย่างนั้นเลย
จริงเหรอ
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีไม่มี
แต่อุ๋ยสวยกว่าค่ะ
ไม่มีเดี๋ยว
จริงเหรอลูกปัดกับอุ๋ยใครสวยกว่ากัน
ถ้ามีเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูสวยกว่า
จริงเหรอ
อ่าได้
อ่ะ
เอาใหม่พูดใหม่
ใครว่าหนูสวยกว่ายกมือขึ้น
ลูกปัดกับอุ๋ยใครสวยกว่ากัน
หนูสวยกว่า
จริงว่าใครหวานกว่ากัน
ค่ะรู้เรื่องแม่เดี๋ยวได้ข่าว
จริงเหรอ
อันนี้อีเด็กใหม่กับ
ปัชชาที่มหาลัยพูดว่าไง
อะไรคะ
ปัชชาที่มหาลัย
เด็กใหม่คืออีอุ๋ย
โห มันจบมาจริงไหมเนี่ย
บัณฑิตไปเรียน
มันติดไฟเรียนรู้
เรียนอยู่ราชภัฏ
จริงเหรอ
จนหัวฟู อ่ะ
จริงเหรอ
จนหัวฟูและตัวอ้วน
เครียด
ค่ะอ้วนๆนะแม่
สาขาอะไรคะเนี่ย
graphic design
ก็โอเคนะก็ผ่านอยู่
จริง บ๊ายบายแล้วนะ
ไม่เดี๋ยวถ้ามีข่าวเดี๋ยวถ้ามีข่าวไงเดี๋ยว
ทำหน้าตลกด้วยทำหน้าตลกทำไงครับ
ไม่ได้คนนี้หน้าหวาน
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ